看遍所有微笑的星空，整个夏天想和你环游世界，山路蜿蜒就像是爱的冒险。你的笑脸是我唯一的累赘，我用双眼捕捉着特写。这个夏天融化了整个季节，一天一天把你定格在结尾。看遍所有微笑的星空，整个夏天想和你环游世界，山路蜿蜒就像是爱的冒险。
แฟนทุกๆ ท่าน วันนี้ก็มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาต่างแดนครับ มาซอยเสี่ยมามุงอันเถียงนาน้อย ควายกิ๊ก ว่าซั่นว่า บ่แม่นควายนาหรอก ควายกิ๊ก ควายกิ๊ก
บ่มีกัก
บ่มีกิ๊ก บ่มีกัก โอ้ มีแต่กิ๊ก บ่มีกักครับ กำลังดังไฟย่าง นี่ครับ เถียงนาน้อย มุงบ่ทันแล้วครับ อุปกรณ์ยังบ่ครบ ปลูกหลายอย่างครับ อยู่นี่ สวนนี่ปลูกหลายอย่าง บักองุ่น มักส้ม มักเงาะ ส้มครับทั้งบน นี่ก็ต้นบักสีดา พันธุ์ดี พันธุ์นกแก้ว นี่ก็บักเงาะ ต้นบักเงาะ นี่คือเถียงนาน้อยควายกิ๊กของเสี่ยครับ นี่เถียงนาน้อยควายกิ๊ก องุ่นพันธุ์ดีครับนี่ พันธุ์สีม่วง ซื้อมาพันธุ์นี่ต้นละ 500 ว่าซั่นว่าเสี่ยว่า ทั้งพุ้นกับแม่นบักแตงโม แตงโมครับ นี่กำลังทั้งกัน
เขาล็อกบักไก่ดิ
ตั้ง
เขาเทียมบักไก่ดิ
ดังไฟย่างอยู่ครับ เสี่ยเพิ่นเอาเงินมาให้แล้วครับ โอ้ย ค่าแรงว่าซั่นมื้อนี้ <laughs> ซื้อเบียร์ <laughs> ซื้อแนวกิน
ไม่ขวดเด้อ กันไว้เดี๋ยว
นี่ก็เสี่ยครับ เจ้าของสวนครับนี่
เอาแก้วมานำบ่เนี่ย
เจ้าของสวนครับ มาอยู่นี่หลายปีแล้ว จนได้ลูกได้เต้า ลูกจนเป็นบ่าวเป็นแพ้วหมดแล้ว
ลูกหนึ่งเมียสามมาสิ
ลูกหนึ่งเมียสี่ <laughs> บ่เล่นซื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
ใครสิมาเป็นคนต่อไปก็มาอีก ว่ายังรับอีกอยู่
บักฮุงบักแห้วบ้านเฮาเอื้อนจากกับบ้านเฮาล่ะครับนี่
ไก่ปลาดุกเอิ้น
ไก่ก็มี ปลาดุกไปซิดมา เสี่ยเทียน เสี่ยเทียนไปซิดปลาดุกได้มาสองตัว น้ำเย็น บ่อปลาก็มี บ่อกบก็มีอยู่นี่ครับ ครบวงจรครับ ใครสิสั่งก็สั่งได้โดยตรงนะครับ ร้านดาวเหนือ
ต่อไปข้างหน้าจะมี
ต่อไปข้างหน้า เอ้ย อันของมื้อนั้นบ่ได้ <laughs> ของนั้น บักแตงโมก็มีครับ กำลังออกลูกครับ บักส้มมื้อนี่ โอ้ย บักส้มโอเราหัวแต่ปลูกได้ 2 อาทิตย์เกิดหมากแล้วครับนี่ มีลูกแล้วสองลูกแล้วครับนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ <laughs> สองลูก
เขียวปานเจ้าของ
เออ เขียวปานเจ้าของ <laughs> ว่าซั่น ต้นบักส้มนั่นก็ต้นอ้อย ตะไคร้ บักโม่นะครับ บักโม่กำลังออกลูกแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนบักโม่ครับนี่ พาไปเบิ่งสวนบักโม่ โม่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ เสียงมีแม่ มีแม่มาแต่ทางไหนเนาะบัดนี้นะ ผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับ สวนบักโม่ครับ พาเป็นย่างเบิ่งครับเนี่ย ปลูกบ่หลายหรอกครับ ประมาณ 2 งานอยู่นี่ 2 งาน ปลูกไว้พอแต่ขายนิดๆหน่อยๆ เราปลูกหลายอย่างครับ ปลูกหลายอย่าง ข้าวโพดกะแม่น ตะไคร้ อ้อย กบ โครงการหลายอย่าง โครงการหลายอย่าง นี่ครับ กำลังออกลูกแล้วครับนี่ นี่ครับ แตงโมครับ ลูกใหญ่ก็มีแล้วครับ เอาไปขายก็หลายหน่วยแล้วครับนี่ นี่ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ เห็นป่ะนี่ นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ นี่ครับ ลูกโม่พันธุ์อย่างดีครับนี่ หวานเจี๊ยบ พันธุ์น้ำผึ้ง พันธุ์น้ำผึ้งครับ สวนเล่าครับ สวนเสี่ยลง อยู่แถวชินวูครับ ร้านเล่ากับร้านดาวเหนือแหละครับ ร้าน โอ้ ฮอดแดดนี้ฮ้อนคักครับพี่น้อง ไปอยู่พู้น ฟาร์มกบเราอยู่พู้น พู้น เห็นลำมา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 อยู่พู้น คร้านย่างไปครับ ไกล มี <laughs> ฮ้อนแดด โอ้ ง่ายๆว่าฮ้อนแดด กล้วย ต้นกล้วยก็มี คือจั่งบ้านเฮาล่ะครับ เราเฮ็ดอยู่นี่ปานบ้านเจ้าของ ก็ส่ำบ้านเจ้าของแล้ววะ เรามาอยู่นี่ก็หลายปีแล้ว หลายปีดีดับแล้ว เถียงนาน้อย เทิบน้อย ค่อยกิ๊กนี่ บ่ทันแล้วอยู่ <laughs> มาแต่มามุงมื้อนี้ สั่งสังกะสีมาก็บ่ครบ เฮ้ย ฮ้อนคักครับพี่น้องเอ้ย แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆ จากบ่อยู่บ่เซาสวนหลวงพ่อครับ เอาที่ผิดพาม่วนครับวันนี้ครับ เฮ็ดหยังก็ ไปเฮ็ดหยังนี่ ล้างปลา ย่างบ่ ย่างหรืออ่อม
อ่อม
ปลาดุกซิดมา ได้สองตัว ซิดหมดมื้อได้สองตัว
เดี๋ยวเทน้ำมันออกก่อน
เสี่ยเทียน เสี่ยเทียนเมืองสกล
เมืองนคร
เออ เมืองนคร เอา สกลนครบ่แม่นอันเดียวกันบ่ เอา ก็สกลนครบ่แม่นบ่ โอ้ย ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดคักพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ